Two three อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม ไอพัดไอพัดที่สองที่ผมตัดต่อ มันก็ไอ้นั่น ไม่ใช่ตัดต่อนะครับมัน
สอนสร้างบ้านสอนสร้างบ้าน
ไอ้ที่ผมไอ part สองอ่ะ ไอ้ที่ผมลืมแบบว่า ลืมกดจริงๆ ผมไม่ได้ cast นานแล้วนะ พอตรงที่จบ part หนึ่งไปแล้วผมก็จะมา cast จ้ะเอ้า เน็ตหมด เน็ตลืมจ่าย เลยได้ไม่ได้เจอกันหลายวันอยู่นะฮะ นี่เราก็ได้สร้างปรับแต่งไปหลายอย่างแล้ว
สโตนบิดอยู่ไหน
ตึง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 
โอเคเสร็จแล้วว่ะ
นี่อะไรอม
Pete ภาษาไทยเสร็จแล้วใช่ไหมลูก
เสร็จแล้วครับ
จะสอนสร้างบ้าน
โอเคนะฮะ ตอนนี้เราจะมาสอนสร้าง รถยนต์
จะสอนสร้างบ้าน
เออแล้วแต่องค์จะสอนองค์จะสร้างว่าไปไหนแล้วก็เราค่อยไปดูกันนะ เราจะมาสอนสร้างบ้านกันนะ เราก็จะเตรียมวัตถุดิบแป๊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 บ โอเค หนังสือหนังหา เออ
เป็นบ้านแบบเอาชีวิตรอดอันเนี้ยนะ เอาไว้สำหรับสร้างในชีวิตเอาชีวิตรอด
ลืม นะท่านผู้ชมถ้าเสียงดังผมก็ฝากขอโทษด้วยนะฮะ จึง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  ไปไกลๆเลยโอเคฮะ ต่อต่อครับ
นี่เป็นบ้านแบบ ในคอมแบบสร้างในคอมเอาง่ายๆเป็นบ้านที่สร้างแบบในคอม
ตึงตึง ตึงตึง
อ๋ออันนี้ที่เขาสร้างใช่ป่ะ
อืม
ใช่ป่ะไปดูคลิปมาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ดู ตึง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 
มันคืออะไร
ตึงตึง
คิดเด้งแน่เลย
ตึง
อันนี้บ้านแบบเอาไว้เสียในชีวิตรอด
ตึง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  โอ้มาดู เสร็จแล้วท่านผู้ชมนี่คือรถของเรา
เนี่ยนะรถ
นี่เออใช่รถ
รถ
นี่ไงอมรถดูนะ
รถ
อม
ไหน
ลองดู อ้าว บักได้ไง
เดี๋ยวฉันงงละ
อ่า
งงตัวบ้าน
ทำไมตรงนี้
บล็อกนี้ ทุบทุบทุบ
ไอชิปก่อยบัก บักแล้วโอ้โหรถเราบัก บักเก็ตชาเลนจ์
อืม
นี่ไอ้บักเก็ต เฮ้ย ยอมพังเนี่ย อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวงงอะงงกับบ้านตัวเองอะ
แป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยวเจอกันแป๊บนะฮะกำลังปรับตัวบ้าน โอเคฮะเราได้สร้างรถเสร็จแล้วแล้วนั้นก็พังหมดแล้ว นี่ไงรถ คุณก็แค่ทำตามแบบผมเลยนะผมจะสอนสร้าง ตามผมก็ได้หรือย้อนคลิปดูก็ได้นะ ถ้าพวกคุณไม่ทันกัน ตึ๊ดตึ๊ดโอเค แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
โอเคได้แล้วโอ้กว่าจะสร้างได้
ปึ๊บ ไอโอมขับไอพับขับไปไหนอะ
อะไร
หลุด แบบนั้นผมหลุด โอเคฮะต่อเลยฮะ ไอพับไปสร้างอะไรน่ะ
ไปเลยลูกพ่อ
รถพังเลย วางใหม่เลยน้องน่ะพังละ พังอย่างง่ายดายอะไรอ่ะ
ไม่ไป
ทำไมมันพังอะ
มันพังหรอกเพราะมันไปทุบ
โอเคได้ตัวบ้านแล้ว
แล้วก็ได้สร้างเสร็จอย่างนี้ก็อย่างนี้นะ
ไปแล้วตอนนี้ได้ไปแล้ว
เราจะไปดูตัวแบบกัน
เย้แล้วผม
ก็ทำอยู่แค่นี้แล้วผมก็หนึ่งสอง
เฮ้ย
หนึ่งสอง
อันเนี้ยมันเป็นบ้านแบบเอาชีวิตรอดมันจะดูเล็กๆหน่อยนะ
เนี่ย
เข้าใจ
ประมาณนี้นะฮะโอเค
มาแล้วหนูนี่ก่อนไปขับรถแข่งกันนะแป๊บ
ครับมาไอ้น้อง
แป๊บ
ไปแล้ว
แป๊บ
แข่งกับพี่ดีกว่ามา
แป๊บแป๊บ
แป๊บแป๊บ มา เฮ้ยขี่ไปก่อนมา เราจะไปแข่งแล้วกันนะ ไอ้
เออเรียบร้อย
ไอ้น้องชายขี้โกง
เสร็จแล้ว
รถพี่ต้องแรงกว่า รถพี่ต้องแรงกว่าไอ้น้อง
แป๊บนะ ขอตกแต่งล้อก่อน
รถนี่ครับ ไป
ล้อทีมที
เยเซอร์อ่าไป ไป แข่งเขาเรียกแข่งรถ นะโอ้ยรถถีบอะรถถีบกระโดดขึ้น กระโดดขึ้นโอ้ยโอ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น
รถชุดถือ
อย่าทุอย่าเผาสิอีหนู เราก็เสร็จแล้วเป็นการสร้างรถแต่ว่าเสร็จสมบูรณ์
ล้อทีทีด้วย
ขั้นเทพนะ
สร้างต่อดีกว่า
เออ
ทีสั่งให้ผมหน่อย
โอเค อะไร
ทีล้อทีที
ระวังทีนทีพังนะ
เอาไม่ไป
พังแล้ว
โอเค
พังแล้วนะจ๊ะ ขี่รถพี่พีเลย เพราะคนใช้ไม่เป็นมันจะ
ที่ที่
ใช้วงจรจะใช้ไม่เป็นนะ มันจะกากเกียนฮีโร่บายเกิน ผมนี่คืออะไรเนี่ย
ฮะ
บ้าน
บ้านมันเป็นแบบเอาชีวิตรอด
บ้านที่คนชอบสร้างอะนะ นี่คือแบบตามใจชอบของโอม
แป๊บนึงแป๊บนึงยาอันนี้ไปดูในคลิปมา
ดูในคลิปมา นี่สวนน้ำอันนี้ก็สร้างเล่นๆอันนี้ก็เป็นครัวไอเอสไอโอมสวน
อะไร
สวนใช่ไหม
อะไร
ไอเนี่ยสวนอะไอสวน
อืม
นี่ สวนน้ำนี่ไงไอนี่อะไรเนี่ยโอม
อะไร
อันนี้หมา ทอยเล็ตโทคี
<laughs>
นี่
อย่างเช่นเดิม
อันนี้เขาเรียกห้องน้ำนะคือห้องอาบน้ำ เนี่ย แอนแอนแมน
เป็นของ The Dog
The The Dog ได้พังลง เพราะแอนเพราะแอนเพราะแอนแมนไปไปพังเลยนะ
จำการจบสิ้น ไปสยบโลกซะแล้ว ไรพัง
อิส อิส ไม่เห็น
นี่โอเค เรียบร้อย
ผมไม่ค่อยพูดก็ฝากขอโทษด้วย เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูดนะฮะ
เหมือนโอมเลย
นะ เล่นเกมแล้วไม่ชอบพูด
เหมือนกันเลยแหละ เป็นคนที่แบบว่าพอเล่นเกมจะไม่
เงียบเงียบโคตรเงียบอะ
แบบจะไม่
นี่มันกล่องกับดักนี่ว่ะ
อุ้ยพิซซ่าเลย
เฮ้ยพี่จะมาสอนอีกนะพี่จะมีสอนหลายอย่างเหลือเกิน
คลิปนี้เราอาจจะสร้างอะไรเยอะแยะ
เฮ้ย
อาจจะนานหน่อย
อม
ไร
อมอยากให้ม้าใส่ชุดเกราะไม้สีอะไร
สีเพชร
ฮะ
สีเพชร
แน่นะ
อืม
สีเพชรเลยเหรอ
สีเพชร
โอเค นี่ครับน้องโอมอยากได้เท่าไหร่เราก็จัดตามนั้น น้องโอมอยากให้ม้าเราได้เป็นม้าสีเพชร ไม่รู้ชุดเกราะไหนใช้ไปก่อน จึ๊บจึ๊บเอาสองอันเลยนะอ้าว จึ๊บจึ๊บอ่า สีเพชรยังไม่เพชรดูก่อนสีนะ จึ๊บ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  โอเค
มีเสียงอะไรรบกวนขออภัย
อิส อิส สิ่งกันนะ ไปคุยหมา ไปโอไป
อันนี้
โอม ไอลาตัวนี้ก็ถ้ามันรักเราเราก็สามารถให้เป็นยานพาหนะในการใส่กล่องได้นะฮะ ก็จะมาแนะนำ
ในคอมก็ทำได้
อ่ะแกหายไปไหนหมด
นี่นี่เอาดู
พีทปล่อยแกออกมาเหรอ
โอ้ยหมาดื้อจังเลย พับทีนที
อย่าระเบิด
เรื่องอะไรไม่รู้เรื่อง
ทำไมพีพีชื่อทีมที
พี่ไม่พี่ว่าพับไม่น่า
เขาอยากให้พี่ตกใจ
พี่ว่าพับพี่ควรตั้งชื่อว่าพับ วี พี นะครับน่าตั้งชื่อว่าพับทีนที
อะ P พี วี พี เหรอ
ไอ้พับ
โอเค เดี๋ยวมานะ พี วี พี
โอม ใส่เกาะไม้ได้ดิ
ไม่มีใครห้ามไปเถอะ
โอม
อะไร
T อะไรนะพีท
มามากระตุกมากระตุก
T V
ที เอ็น ที
T N T เหรอ
ทีเอ็น ที
อะไรพี่พีอยู่ไหนเนี่ย
ตัว T แล้วอะไรนะ
บ้านพังเนี่ย
พี่พีทตัว T แล้วอะไรนะ
พี่ว่ามาออกมาดีกว่าไหม
พี่พีท T T จะกดว่าอะไรนะ
ที เอ็น ที อ่ะก็ ที เอ็น ที
ก็ ที เอ็น ที
T
ทีที
อย่างนี้ป่ะพี่พีทอย่างนี้ป่ะ
สวัสดี ฉันชื่อฮีโร่บาย
ตัว T สองตัวใช่ป่ะ
เออ
T โอเค
เราเลยใช้สามารถ ชุดเกาะสามารถย้อมสีได้นะ นี่ย้อมสี ย้อมสีย้อมสีย้อมไม่ได้
ที ที
นี่มัน ที เอส ที ไม่ใช่ ที เอ็น ที ไอ้บ้า
เออ
ศัพท์ความรู้ไม่มีจริงๆเนี่ย
แป๊บขอดูทีมทีก่อน
ทำไมต้องดู
อ๋อ
โอเคแล้วก็จะ
T N T นี่หว่า
สร้างกันนะ นี่ก็ โอ้สร้างข้างในแล้ว ผมก็สอนสร้างรถไปแล้วรถ ที เอ็น ที ใช่ไหม เจ้าของนะครับเลยรถโปรด อ้าวทุบบล็อกสลามทำไมวะ วงจรพังวะเนี่ยเอาไม่พังวะพัง พังเหมือนเดิม เขาชอบไปทุบอะโอเคบ้านแล้วก็สวยงามเลยละ เอางามแท้ ไปดูเขา
ว้าไปกัน
เสร็จแล้ว
มานะ พี่โอไปดูน้องเขาไปดูวิดีโอเขามา แล้วก็มาสร้าง เราจะตกแต่งกันนะจะตกแต่งไง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าตกแต่งให้
ว้า
อย่าตกแต่งให้ โอ้บล็อกไม่ต้องมีหรอกไอ้นั่นไอ้บล็อกนั่น
ครับเดี๋ยวไปตกแต่งให้
หนูจะตัดประตู ไม่เอาตังค์ ไม่ขอดู
สร้างอะไรมา
โอ้ยโอ้มเสื้อดีเนาะ
ลบลบลบ
เราก็จะสร้างของตกแต่งมีเยอะแยะมากมายก่ายกอง โอมชอบดอกอะไรดอกกุหลาบดอกเหลืองดอกฟ้า
ไอ้พาไปทุบอะไร
ดอกม่วงพี่ชอบดอกเหลือง
พี่แบมทัชสั้นหายอ่ะลูก ไม่รู้เลยเลย
โอเค
ทัดหมีไปไหนอะ
มีอะไรมะ
ลบลบ
น่าอยู่ในใต้เกะข้ามมะ โอเค เนี่ยนะบ้านบ้านบ้านของพวกเรานะฮะ นับตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้
ไป
มีจิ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 
เดี๋ยวมันต้องมีนั่นด้วย
โอ้แล้วมันไม่มันไม่เท่ ท่ากันเลยไหม
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แล้วแต่
อ่ะไอพี่ดูดิว่ามันเท่ากันไหม ผมไม่อะ
จะเตะครับเลย
ภาพบอกไม่เท่ากันสร้างได้เว้ย โอเค ขุดลงไปห้าบล็อก หนึ่งสองสาม
โอเค โอ้ดูนี่โอมเฮ้ยไอ้พับ
อันนี้ใส่ไว้อยู่นี่
โอมสร้างลงมาทำไมอ่ะ
เป็นห้องเก็บของ อย่าพึ่ง
เอาเหรอ พี่ช่วยเก็บของให้อ่ะ
เฮ้ย อย่า
โอ้พี่วางบล็อกไม่ได้
มันมืดเนี่ย
ไม่ แล้วพี่เก็บของพี่โอมแล้วไง
โอ้ย
เห็นยัง
เห็นแล้ว
เออแทนที่จะท็อตมา เคยัง โอ้โหเขาเอามากระดูกมาทำไม
ไม่ใช่เลยพี่สร้างดอกไม้ให้หน่อย
เอาสร้างแล้วเราไปเก็บเมื่อกี้ทำมาแล้วไง
สร้างไม้ดอก
อะไรวะ ตึงตึงตึง ตึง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 
เฮ้ยนี่ตัวอะไรวะเนี่ย
ม้ากระดูกอะ เขาเสกมา
ฮะ
เขาเสกม้ากระดูกมา
อะไรนะ
เขาเสกม้ากระดูกมา
กระดูกเหรอ
อืม ม้ากระดูก
อ๋อทำไม
เขาเสกมา
ไม่ได้เสก
เสก
ไม่ได้เสกแล้วมันจะมาได้ไงอะ
มันเป็นผมปรับมันยากสุดป่ะเหอะ เป็นแดง
ปรับปอบพัง
ปอบพังได้ไง
ปลอดภัย
ใช่อ่ะดูก่อนดิ เออทำไมแล้วทำไมมันมาได้วะ เขาเรียกผีสิง แสดงพวกนี้มันมันไม่อันตรายดิ มันจะอันตรายเพราะ skeleton ขี่พวกนี้แหละ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันนะฮะ บ๊ายบาย